ไม่ได้เจอนานตัวบุมขึ้นเยอะเลยเดี๋ยวเท่าเดิมถึงในชีวิตจริงผมจะน้ำหนักขึ้นก็เถอะช่วงนี้เบาร่างกายคือตั้งใจว่าจะมาออกกำลังกายจริงจังอะไรเงี้ยครับผมอะไรนะกีมานี่มา กีมาแล้ว <laughs> พี่จำหนูไม่ได้ก็ตอนนั้นน่ะหนูพิมพ์ไปบอกว่าพี่ว่างกับพี่ดำเป็นกีจำไม่ได้หนูฟังโหน้องคิดว่ามีคนเดียวเหรอที่ถามคำถามแบบนี้เนี่ยผมเนี่ยได้คำถามแบบนี้มาเยอะมากๆเลยนะเว้ยพี่ว่านเป็นกีไหมพี่ว่านเป็นกีไหมขอตอบหน่อยพี่ว่านเป็นอะไรกับพี่ดำเป็นแฟนไหมแล้วแม่งเยอะมากๆเลยนะเว้ยประเภทที่แบบอ่ะผมก็ตอบไปตามตรงว่าอ่ะผมไม่ได้เป็นแฟนกับพี่ดำพี่ดำมีแฟนแล้วแล้วก็จะตอบว่าไม่เชื่อเอาไอ้แล้วมึงมาถามกูทำไมใครหมุนตัวขอให้คนนั้นโชคดีอูอิงอาอีอูอิงอาอี ทะเลาะกับเด็กต้อนรับปีใหม่ <laughs> ปีใหม่ปัญหาเดิมๆครับผมคุณปายพี่ไม่ได้เป็นหรอกนะใช่ไหมผมอาจจะเป็นฝั่งไหนน่ารักกินข้าวหน่อยไม่ได้ดิคุณสกิบีดี้ถ้าผมมากินข้าวกลางไลฟ์ใช่ไหมมันจะต้องมีประเภทที่แบบเอาข้าวมากินกลางไลฟ์อีกแล้วไม่ลงทุน <laughs> ว่าอย่าเล่นนมตัวเองฟรีไม่ได้เล่นมือมันติดเนี่ยมือมันติดเมื่อกี้มันไม่ใช่ความผิดผมเลยอันนี้นี่ดูนี่ดูเนี่ยดูนี่มือผมทำแบบนี้เว้ยไม่ได้เล่นนมถ้าเล่นนมมันต้องแบบนี้นี่นี่นี่ Damn sexy win <laughs> Femboy แปลว่าอะไรแล้วครับมันมาจากคำว่า female กับ boy ครับผมก็คือเป็นผู้ชายที่มีการโชว์เสน่ห์แบบเชิงผู้หญิงอย่างเช่นการวางตัวแบบดูติ๋มติ๋มนอบน้อมนุ่มนิ่มอะไรอย่างเงี้ยผู้ชายเขาจะดูเหมือนแบบฮู้ฮ่าฮู้ฮ่าใช่ไหม femboy ก็จะแบบสวัสดีนะครับผมก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะผมชื่อต้นว่านนะครับมันจะมีความนุ่มนวลอ่ะมันจะไม่ได้เป็น masculine ก็คือแบบชายแท้แบบเฮ้ยลูกผู้ชายอะไรอย่างนี้
คุณว่านช่วยถูหน้าอกแบบ67แรงแรงหน่อยผมอยากได้เลขเด็ดจากใหญ่มากๆ
ถูหวยเหรออ่ะเอางี้เดี๋ยวคลิปนี้ถ้ามันไม่ติดปัญหาอะไรน่าจะได้ลงสิ้นเดือนเดี๋ยวถูแล้วก็ออกมาเป็นเลขนะครับผม อ่ะเลขออกมาแล้วครับผมแต่ว่าผมไม่รับผิดชอบนะเว้ยถ้าหวยแดกนะฮะนี่เอหวานไหมไม่นะ <laughs> ทำยังไงวะมันทำไม่เป็นอะทำไม่เป็นอะเอวหวานมันทำยังไงอะเกี่ยวย่าให้ดูหน่อยครับผมยังไงวะแบบตื้อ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 
ถ้าผมโดนหวยกินผมจะไปสุรินทร์ระบายอารมณ์กับคุณว่านแบบโปรไฟล์ทวิตเตอร์ 5555
ตื้อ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  ตื้อ ตื้อตื้อตื้อ ตื้อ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 อะไรวะผมผิดอะไรอะก็คุณขอเลขหวยผมก็ให้เลขหวยตามที่ขอแล้วไหมอะแล้วคุณจะมาโทษผมได้ไงอะผมก็ไม่ได้เป็นคนที่ใบ้หวยเก่งสักหน่อยไปถูกผมไม่ใช่พี่โปจีนะเว้ยแม่ผมบอกว่าถ้าผมไม่ได้ไปนอนแม่จะเอาคีย์บอร์ดมาทุบหัวผมครับ ไปนอนไปนอนไอ้สกิบิดี้มึงไปนอนโอ้โหสภาพบุญคอมเมนต์มัน ยังไม่ได้กินข้าวเย็นเลยได้ไงวะตดให้คนดูให้ดูหน่อยครับผมได้ พอใจยังเว้ยสภาพคนเรานะขอแต่อะไรโง่ๆ VTuber โง่ๆคนดูโง่ๆขอเทพไม่แปรงฟันเทพไม่จัดห้องนอนเทพไม่ทำการบ้านเทพโดนแม่ตีและคุณก็จะโดนหลาลาตีเหมือนกันนะผม
มาชวน
ทำไมไม่ทำการบ้านไม่ได้ทำการบ้านฮะ โอ้
โดเนทครั้งแรกครับนกเสกมาปะปะโปอีโตอีปะปะโปอีโตอีปะปะโปอีโตอีโปอีโตอีปะปะโปอีโตอี
เดี๋ยวนกแสงมันไม่ได้ร้องแบบนี้ <laughs> ขอบคุณโดเนทด้วยนะครับมือกูเป็นไรเนี่ยมือวิ่ง200 เมตรนะครับผมชีวิตเรามันง่ายมากๆเลยเว้ยเพียงแค่เราวิ่งแค่นี้ก็จบแล้วตื้อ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 ว้าวเซ เซ ฉันน่ะอยากจะต่อคนดูให้ได้เลย เซ
ว่าน
ครับ
ว่านครับ
ครับ
หญ้าแถวนั้นอร่อยไหมอะชิมให้หน่อยสิว่าจะลองไปชิมดู
มันก็หวานดีอ่ะสารอาหารเยอะครับผมมันเป็นหวานหวานปนเค็มครับผมคือแถวนี้มันเป็นดินโป่งครับมันก็ดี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 ครับผมมากินเดี๋ยวกินแบบเติมสารอาหารให้ชีวิตนะครับที่เป็นควายเรากินหญ้าเอ้าก็ขอมาไม่ใช่หรอฮะไอ้พวกนี้เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไอคอนใหม่แล้วหรอไม่ได้ไลฟ์นานมากไอคอนแอดมินมันไม่ใช่ประเจแล้วอ่ะเฮ้ยได้ไงอ่ะแล้วแบบนี้ผมก็จะรอไม่ได้อ่ะเอาประเจฟาดเอาประเจฟาดเดี๋ยวนี้ต้องเปลี่ยนคำใหม่แล้วหรอแบบเอาโล่ฟาดอะไรอย่างเงี้ยเอ๊ะ ทำไมเฮ้ย เดี๋ยวนะผมเพิ่งเห็นทำไมแว่นผมขึ้นฟ้าอย่างเงี้ยหรือกัมมันตรังสีทำพิษแล้ววะอ่ะเผื่อใครงงนะเว้ยเผื่อใครงงผมอยู่ในโรงงานเชอร์โนบิลเว้ยแล้วนี่คือสภาพผมว่าผมโดนกัมมันตรังสีเล่นแล้ววะ อู้รู้สึกมีอะไรงอกมาตรงหน้าอกอ๋อนมมีอยู่แล้วนี่วะโทษผมว่าเป็นเด็กเนิร์ดไปแล้วเฮ้ยหรือชอบแบบเนิร์ดมากกว่าวะ Actually ประเทศไทยไม่ได้อยู่ในอักษะตอนสงครามโลกครั้งที่สองเพราะเราโดนบังคับเข้าไป <laughs> คิดถึงสมัยเบียวทหารจัดเลย ต้องฟันหล่อด้วย เดี๋ยวค่อยไปใส่ในโปรแกรมตัดต่อแล้วนะ อีพาเดินชมโรงงานหน่อยครับผมได้ ว้าวนี่มัน <laughs> เดี๋ยวนะนี่มันโฟนในตำนานนี่หว่าที่มันระเบิดก็คือตรงนี้ไงมัน overheat มากๆจนน้ำมันระบายความร้อนไม่อยู่อ่ะเราเลือกที่ไลฟ์อนาถจังเลยวะมาไลฟ์ตรงด้านหลังกับกัมมันตรังสีเนี่ยฮะ
ขอกำลังใจหน่อยครับผมโดนรถชนแต่โชคดีรอดมาได้หวุดหวิด
ครับ อุ้ยเหรอครับผม
โชคดีโดนรถดีชนแน
ฮะ เดี๋ยว่ รถดีโอ้ กูก็นั่งงงอะไรรถดีวะโอ้โหมึง เรา เอา กูอยู่ที่ไหนเนี่ยผม noclip ช่วยด้วยผม noclip เราจะสามารถ noclip กลับเข้าไปที่เดิมได้ไหมได้หรือไม่ได้หรือไม่ เฮ้ยผม noclip กลับมาที่เดิมได้น้องดูดิผม noclip กลับมาที่เดิมได้เฉยเลยว่าแต่เขาบอกว่าอะไรนะให้กดปุ่มมั่วๆ5 ผมขึ้นโต๊ะเลยอะขึ้นคอมโต๊ะเลยมันต้องมีอะไรให้กดเล่นๆอีกวะฟาแรมเหรอ ฮะ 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 อะไรอะโอ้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  โอ้โอ้อ้าว เช็ดชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ทำไงชิบหายแล้ว มันต้องมีว่าปุ่มปิดดิ ไม่มีอะไรฮะไอพีน้องว่านเฮ้ยยังไม่เป็นไรมันก็แค่ลองตื้อๆเฉยๆมันไม่ระเบิดหรอกน่า ใช่ไหม เอามา1 ล้านเดี๋ยวเปิดอะไรเปิดหน้าเหรอเนี่ยหน้าผมงงมากเลยแต่เวลาคนมีคนมาถามว่าแบบพี่ว่านเปิดหน้าหน่อยเอ้านี่ไงก็หน้าผมไงเนี่ยที่ถอดแว่นเลยเนี่ยอันนี้ได้เห็นหน้าสดๆแล้วเนี่ยฉันงงมากๆเลยพวกเก๋คุณดูดีวะเนี่ยฮะ
ดูดีคนชั่วหวั่นไหวคนชั่วใจเกเรคนชั่วตอบว่าน
เดี๋ยวมึงมาต่อกูทำไมเนี่ยผมรอกินคุณว่านกินอะไรอ่ะผมเห็นคนเปิดพิสดารมาเยอะนะเว้ยกินกบกินจระเข้อันนี้เข้าใจได้กินแมลงอันนี้ปกติเว้ยแต่กิน VTuber คุณน้องเป็นคนยังไงถึงมากินแบบทรัพย์สินทางดิจิตอลนะแบบโมเดลนะเว้ยคือตัวผมเนี่ยมันเป็นตัวแบบดิจิตอลนะเว้ยคุณจะกินดิจิตอลยังไงคุณกินตัวเลขเข้าไปหรอ เนี่ยเหรอกินเท่ากับตอกในความหมายคนดูนั่นแหละครับผมอ๋อ ก็ไม่บอกจะได้หันตูดให้อ่ะเฮ้ย อะไรเนี่ยกูคุณว่าเสียงน้อยลงไปมากนะหลังจากได้โมเดลใหม่ไม่หลุดโมเดลต่างกันตรงไหนวะคือผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ต่างจากไอตัวอะไรนะเฟสเอสที่ผมเคยใช้เมื่อก่อนนะตัวนี้มันก็ยังทำตัวนี้ท่านี้ได้นะเว้ยอร่อยจนปี้เรืองแสง <laughs> เอาอยู่ไม่ได้วะไม่เป็นไรเราจะทำให้ได้วะอร่อยจนปี้เรืองแสง คุณโกคือคาไมเวอร์ชันเพื่อนคุณว่านเฮ้ยเห็นไหมผมไม่ได้คิดไปเองเว้ยผมบอกแล้วเว้ยว่าคุณโกเหมือนคาไมไม่มีใครเล่น Arknights Endfield ยังคุณว่าเหมือนไหมเหมือนตัวผู้หญิงไหมจะเปลี่ยน hood เป็นขาวอะ
ตอนแรกไม่เอะใจนะ จนไปดูตอนที่เข้าโวมาแล้วไปเปิดกระจกอ่ะมันใกล้เคียงมากเลยวะ
เห็นไหมเหมือน ถ้าคาไมเหมือนไอตัวในนิเกะใช่ไหมผมคุณโกเหมือนกับตัวผู้หญิงในอาร์คไหน <laughs> ใส่หน้ากากนี่ใช่เลยจริงจริงเอาเดี๋ยวผม
เปลี่ยนเสื้อใหม่ดิคุณใส่ถุงน่อง
insert ให้นะ
ใครก็ได้ช่วยผมด้วยผมติดเชื้อจากคาไมมามีมาครับ
เฮ้ยคุณมาทำผมได้ปกในหัวใหม่เลยแป๊บนึงนะผมขอลองทำเลยแป๊บ
ฮะเดี๋ยวนะ
L A L A L A ลาซายา I L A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  ลาซายา
อ๋อไอคลิปล่าสุดคุณคาไมใช่ไหมผม
ลาลาลา ลาลาสัญญา
พี่อยากคอให้ดูหน่อยครับพี่
สวัสดีครับ
เหี้ยนะคอ
บางทีผมก็ตามมุกของคุณว่านไม่ทันนะ ว่ามันเล่นมุกอะไรของมันวะเช่นปี 25555
เอาไม่รู้จักเหรอจริงดิอันนี้มันฮิตมากเลยนะเว้ยปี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 อร่อยจนปี้เลียงเฝงไม่เคยฟังจริงเหรอพี่ยังร้อนเลยนะเว้ยคุณปายโกเขาส่งอะไรมาให้วะเช็คแป๊บ เหมือน เนี่ยเหมือนโคตรเหมือนเลยเว้ยขอจุ๊บเหม่งได้ไหมครับผมมันยกเหม่งไม่ขึ้นเลยดิมันติดยามันยกไม่ขึ้นอะ เพิ่งเล่น Jetpack Joyride มาครับผมโอ้โหเกียมคิดถึงว่ะพอพูดอย่างนี้แล้วอยากสเกียนเพลงนั้นขึ้นมาเลยว่ะตื้อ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  พี่แต่งตัวเป็นทอมบอยได้ทำไมจะทำไม่ได้ไม่ยากครับผมนายมาถูกที่แล้วแหละไม่ใช่นี่ นี่ <laughs> ยังไงพี่ไหมเมื่อครู่นี้อ้ายหล่อไหมจริงๆมันจะมีอีกผมหนึ่งแต่ว่าผมว่ามันออกน่ารักไปเนี่ยแบบเนี้ยแต่อันนี้ผมว่ามันน่ารักไปอ่ะมันดูแบบผู้หญิงไปหน่อยผมเลยชอบทรงนี้มากกว่านี่ <laughs> แบบเนี้ยก้นใหญ่กว่าหน้าอกจริงไหมจากภาพหน้าปกแล้วคุณปายว่าไงอ่ะคุณปายว่าก้นใหญ่กว่าหน้าอกจริงไหมไอ้ยืนตัวตรงคิดว่าไงอ่ะแต่มันอาจจะไม่ได้วัดปีมากนะแต่ว่าก็ใหญ่อ่ะใหญ่เลยใหญ่เลยครับผม แล้วแจ็คพอตแล้วทำไมคุณไม่พิมพ์ข้อความอ่ะ Holy shit แล้วแจ็คพอตผมครับผมมากครับผมเอาดีไม่รู้จะขอบคุณยังไงกูไม่ได้500 บาทมานานแค่ไหนแล้ววะเอาตูดไปดูกันนะ
กราบสวัสดีเจ้าแม่ยิ่งใหญ่กันราบ1กันราบ2กันราบ3
พี่ว่านรู้ไหมว่าผมเจอโมเดลพี่ครั้งแรกแล้วผมถามเพื่อนเลยว่ามีวาร์ปไหม <laughs> ไม่แปลกเพราะว่าคนเล่น VRChat เนี่ยมันจะมีคนประเภทหนึ่งที่ทำวาร์ปแต่ผมไม่ใช่ฝ่ายนั้นผมไม่ได้เป็นคนที่สามารถ service แนวนั้นได้อะผมทำไม่เป็นผมพูดจริงๆนะถึงผมจะบอกว่าผมเป็นคนทะลึ่งแต่คือผมอะเล่นเป็นเชิงแบบมุกตลกอะผมไม่สามารถทำให้คนเสียวได้เอางี้แล้วกันนะมันไม่มีใครในนี้หรอกเว้ยเข้ามาดูผมแล้วเราเขียงหรอกไม่มีคนเข้ามามันเขามาดูมุกตลกของผมทั้งนั้นแหละเอาจริงๆพี่ลองทำมีมกระดูกตีโลหน่อยครับผมเดี๋ยวนะมันมีนี่ไหมเฮ้ยมี ว้าว มันหาวะทำไมวะทำไมต้องให้ผมทำอะไรแบบนี้วะแกว่าฉันกีงั้นเหรอทนไม่ได้ฉันรับไม่ได้ พูดไปใครจะเชื่อเพื่อนผมนะทำหมอนข้างลายพี่ว่าแล้วนะเชื่อครับผมเพราะว่ามันมีคนทำ standee 1 ต่อ 1แล้วครับผมของผมอะปิดไลฟ์ได้ไหมครับผมไปก็ไปเร่งจังเลย ไอ้นี่ปกติไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยจะไปแล้วแล้วแบบเสียดายเหรอวะทำไมพอถึงเวลาปิดไลฟ์ทำไมไล่กู ไม่มีอะไรหรอกไปละไปละบ๊ายบายบ๊ายบาย